อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันพฤหัสบดีที่15นะครับกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:15 น.นะครับ อ้าวอันนี้3ต้นของคุณพี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับ คุณพี่ควรคำนึงนะครับนี่ ให้บางโตคัดให้บางโตก็เลือกแจ๋วๆเลยนะเป็นชมพู นี่เป็นม่วงตัวนี้สวยมากสวยมากไม่ได้ม่วงแบบอึมครึมนะครับม่วงสวยมากนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีแดง นะครับแล้วก็คัดต้นใหญ่ที่สุดในไซส์เนี้ยให้เลยนะครับ ก็ลูกค้าเจ้าต่อไปก็จะเป็นลดหลั่นกันลงไปนะครับถ้าลูกค้าท่านใดให้บางโตคัดให้อ่ะบางโตก็จะเลือกอย่างนี้นะครับนี่ลูกค้าไม่ได้บอกเลยนะว่าจะเอาสีนั้นสีนี้ลูกค้าบอกจัดให้พี่หน่อย บางโตก็เลยบอกเขาว่าเอา3ต้น3อย่างเลยนะเขาบอกได้จัดให้พี่เลยนะครับเนี่ยลูกค้ามอบความไว้วางใจให้บางโตบางโตก็จะเลือกใหญ่ที่สุดสวยที่สุด นะครับแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดให้เรื่องสีสันเรื่องอะไรก็ตามความเหมาะสมเนาะอันนี้แดง นี่ม่วงตัวนี้สวยมากสวยมาก มันไม่ใช่ม่วงแล้วดูน่าเบื่อมันเป็นม่วงมีชมพูมีเนี่ยมีขาวมีนี่เห็นไหม นะครับแล้วก็มีนี่ไอ้บัวชมพูตัวนี้ให้3ต้นนี้ แล้วก็อันนี้ของคุณพี่พร้อมสุขนะครับก็ขอบคุณคุณพี่พร้อมสุขนะครับแดง6ต้น คุณพี่พร้อมสุขชอบไม้แดงๆนะครับส่วนโป๊ยเซียนเดี๋ยวจะ ของซิสเตอร์ทั้งสองก็เดี๋ยวจะทยอยตามไปนะครับอันนี้เดี๋ยวน่าจะถอนคืนเนี่ยครับนี่ของคุณพี่พร้อมสุข ของพี่ติ้ง อ๋อนี่ต่อญี่ปุ่นทรงสูงยังอยู่นะเท่ากับมีต้นที่2ที่4ที่5 6 7 8นะครับยังอยู่นะครับที่เมื่อเช้านะแล้วก็อันนี้ก็มีต้นที่89 88 87 95แล้วก็อันนี้ดอกสวยมาก นะครับ95แล้วก็อะไรเนี่ย83นะครับยังอยู่นะครับใครจะเอาก็ทักมาเหลือกี่ต้นแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6ใครจะเหมานี่5ต้นนี้ มันมีต้นนี้ด้วยอ้าวเนี่ยใครจะเหมาเนี่ยเอา 2,400 มาเอา 2,400 ส่งฟรีด้วย6ต้นนี้เอาไปเลย3ต้น3ต้นเท่าไหร่นะ3ต้น 1,200 ค่าส่ง100นะครับ3ต้น 1,200 ค่าส่ง100ใครจะเหมาไอ้กอเนี้ยเนี่ย1 2 3 4 5 1,200 1,200 4กับ4 8อันเนี้ย 2,000 เนี่ย5ต้นเนี่ย 2,000 นี่ส่งฟรีเนี่ยใครจะเอาทักมานะ5ต้นเนี้ยเนี่ย89 88 87 95นะครับแล้วก็83นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย1,300 1,200นะ 1,200กับอีก800ก็ 2,000นะครับ 2,000นะครับเนี่ยขอ 2,000 นะครับ 2,000 เนี่ย แถมอีกต้นหนึ่งด้วยอ่ะขอ 2,000 แถมอีกต้นหนึ่งแถมต้นนี้ด้วย นะครับ 2,000 ขอแถมต้นนี้ด้วยนะครับนี่ไอชุดตรงเนี้ยเนี่ยเลขเนี้ย 2,000 แถมต้นนี้ด้วยนะครับเอาค่าส่งมา100แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ชุด3ต้นพันค่าส่ง100ยังมีชุดที่3กับชุดที่1เนาะนะครับนี่ นะครับแล้วก็อันนี้ของพี่ติ้งรับแล้วนะครับ ของคุณบิ๊ก นี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นี่นะครับแล้วก็มีต้นนี้นี่ขาวนี่ดอกขาวใครจะเอาอีก บางโตขายแค่1,000 เดียวนะเดี๋ยวดอกบานแล้วเป็น 1,500นะบอกก่อนเลยนะไอ้พวกไม้ต้นละพันเนี่ยเดี๋ยวดอกมาดอกบานเป็น 1,500นะครับตอนดอกมาดอกบานแล้ว ไม่บ่นกัน นะครับเพราะว่าบางโตบอกไว้แล้วอันนี้3ต้นนี้พี่ติ้งรับแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ติ้งมากเลย นี่3ต้นนี้พี่ติ้งรับแล้วนะครับนี่ เนี่ยบางโตขายปล่อยออกไปเลยให้พี่ติ้ง3ต้น 3,500เนี่ยค่าส่ง300นะครับนี่ นะครับนี่ก็ดอก เอ้ย นี่ก็ดอกขาวอีกต้นนะเนี่ยสวยด้วยดูเด่นแน่นเลยนะครับเนี่ย ต้นที่ 13.1 แล้วก็ต้นนี้ต้นที่13นะครับนี่ ตอนนี้ขายต้นละพันนะเดี๋ยวพอดอกบานๆบางโตขาย 1,500นะครับนี่บัวชมพูไอ้ไม่ใช่ อะไรนะห่อซับนี่ต้นที่12นี่ก็ขาย1,000อันนี้สวยยังไม่ได้แต่งรากเลย นะครับนี่ก็ขาย1,000นะครับดอกบานดอกมาแล้วบางโตขาย 1,500นี่ดอกเริ่มมาแล้วนี่ต้นที่11ต้นที่10เนี่ยดอก เนี่ย ก็ขายใครจะเอาตอนนี้คือ5ต้นไอ้6ต้น 5,000นะครับก็ใครจะเอาก็ทักมาเลยนะครับเนี่ยก็มี เนี่ยนะครับสวยๆเลยนะครับ อ้อมีลูกค้าถามมาให้บางโตให้ดูเพชรหน้าวังเนี่ยเพชรหน้าวัง สวยเนาะนี่ หน้าวัง นะครับเนี่ย หน้าวังราชินีมี1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นนะครับมีอยู่5ต้นนั้นนะครับราชินี นะครับ ราชินีก็ขาย3ต้นพัน ค่าส่ง100เหมือนกันหน้าวังก็ นี่ก็ราชินีลืมนี่ก็ราชินีเอาไปอยู่ตรงไหนอ่ะนี่มีอยู่ นี่ก็ราชินีนับเข้าไปวางเข้าไปราชินีมันจะหมดแล้วนะครับเพราะว่า ไม้มันก็มีเป็นหางหนูแหละไอ้ที่เป็นหางหนูบางโตก็ตัดเสียบไม้ฝีตัดเสียบไม้ฝีไปอันไหนที่มันใช้ได้ก็เอาขึ้นขาย นะครับนี่มี1 2 3 4 5 6ต้นนะครับนี่1 2 3 4 5 6ต้นนี้ นะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับราชินี3ต้นพันค่าส่ง100หน้าวังก็ นี่ พวกนี้แม่มันไอ้ต้นใหญ่ มันจะแตกปะกามันจะแตกกิ่งละเอียดดีอ่ะอย่าบอกว่าแตกเป็นปะการังก็ไม่ได้มันไม่ได้ถึงขั้นเป็นปะการัง ครับมันแตกละเอียดดี นี่ก็3ต้นพันค่าส่ง100นะครับ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวนะครับ <laughs> อันนี้ผิดครับอันนี้เป็นบ้านนาครับมาวางอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยดูดิ บ้านนาทำไมถึงบางโตถึงจะรู้ดูใบมันดินี่แล้วดูเมนมันดินี่3อันเหมือนพี่ๆมันเลยไหม คือบ้านนาของบางโตเนี่ยบางโตพูดจริงบ้านนาของบางโตเนี่ยบางโตจะรู้ลักษณะเขาเลยนี่ดูดิเห็นไหม3กิ่งนี้นี่เมน ซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ย นี่ดู เมนซ้ายแล้วก็ขวา เมนซ้ายแล้วก็ขวา นะครับนี่ เมนซ้ายแล้วก็ขวานะครับนี่เหมือนไหม นะครับเพราะนั้นเนี่ย มันมองรู้อะนะครับไม่ใช่อันนี้เป็นบ้านนา นะครับเพราะแม่มันได้อายุอะครับยังไงก็เหมือน นะครับดูใบก็รู้แล้วเนี่ยใบ นะครับ ก็เนี่ยดูจะดูออกอะเนี่ยเห็นปะมันจะบ้านนามันเป็นไม้สายพันธุ์เดียวนะที่แบบถ้าไม้มันได้อายุนะมันจะเหมือนแม่พอๆกับชฎาเพชรอะนะครับถ้าหากลูก แม่มันได้อายุนะมันจะถ่ายทอด DNA มาเหมือนแม่เกือบจะทุกประการเลยบ้านนาก็เหมือนกันมันจะมีเข้มกับไม่เข้มถ้าเข้มก็คือเกสรแลบ ถ้าเข้มน้อยก็เกสรไม่ค่อยแลบหรือแลบน้อย นะครับมันจะแค่นั้นเองนอกนั้นบ้านนาของบางโตจะเหมือนแม่มันเป๊ะเลยนะครับมัน จะเกสรแลบหรือไม่แลบอีกแค่นั้นเองนะครับแลบน้อยบางต้นอย่างมีบางโตขายไปต้นนึงอ่ะ ที่ขายไปไอ้ต้นนั้นอ่ะ นะครับก็ตอนแรกแลบเลยแลบแล้วพอมาขึ้นกระถางใหญ่ไม่รู้มันปรับตัวอะไรยังไงไม่แลบ บางโตก็นอยขายไปเลย ก็เป็นอะไรที่แบบ พอตอนบางโตมาคิดดูเอ้ากูไม่น่ารีบขายเลยเพราะอะไรรู้ไหมอย่างต้นไหนนะที่เห็นดอกอะ ต้นไหนบางโตจำไม่ได้ที่มันต้นขนาดนั้นมันเกสรไม่แลบอะแล้วมันขึ้นมามันเกสรแลบอะ ต้นนี้หรือต้นไหนไม่รู้ว่าบางโตจำไม่ได้เนี่ยแลบ นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยนี่อันนี้คุณนกรับไปแล้วนะครับต้นไหนไม่รู้บางโตจำไม่ได้อะมันขึ้นมาจากไม้ที่เกสรไม่แลบอะพอมันขึ้นมาปรับสภาพเรียบร้อยมันแลบเฉยอันนี้หรือเปล่าไม่รู้บางโตจำไม่ได้ นะครับบางโตวันนั้นมันนอยขายเลยนะครับพอขายไปแล้วส่งให้ท่านลูกค้า น้องชายก็ทักบังไอ้ต้นนี้มันเกสรแล้วทำไมบังขายปล่อยไปถูกจัง บังก็เลยบอกว่าบังโตก็เลยบอกว่ามันตอนมันขึ้นมากระถาง60แม่งดันไม่แลบว่ะเลยเซ็งขายแม่ง น้องชายก็บอกว่าเฮ้ยมันรอมันปรับตัวเพราะมันขึ้นมาแค่3 เดือนเองบังโตก็เลยเอะใจคิดได้ใช่มันมีอยู่ต้น2ต้นที่ตอนมันอยู่กระถาง2ปีไอ้ตอนกระถางปี๊บอะมันไม่แลบ พอมันมาขึ้นกระถางใหญ่มันแลบหมดเลยบางโตก็เลยโอ้ขายไปแล้ว นะครับเพราะนั้น มันก็เหมือนแม่มันทุกประการแต่ว่ามันเหลือแค่ว่า เกสรมันจะแลบมากหรือแลบน้อยเท่านั้นเองนะครับบางโตก็เลยไม่ซีเรียสแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือ บางโตมั่นใจอะแม่มันมีแม่เดียวอะเพราะนั้นมันจะเป็นยังไงมันต้องเหมือนแม่มันจนได้นะครับเนี่ย นะครับเพราะนั้นมันไม่ซีเรียสบางโตปล่อยเลยนะครับบางโตปล่อยเลยคือแบบ เนี่ยให้มันเหมือนแม่มันแค่นี้ก็พอแล้วบางโตชื่นใจแล้วคือมันไม่ทิ้งแม่มันเลยแม่มันยังไงเนี่ยนั่นแม่มันยังไงลูกมันอย่างนั้นบางโตสบายใจแล้วใบเบยกิ่งก้านได้พอจบไอ้เรื่องเกสรแลบมากแลบน้อยไม่แลบช่างแม่มันพอถึงเวลามันแลบของมันเองนะครับบางโตติดนอยไงพอบางทีมันไม่ได้ดั่งใจบางโตเป็นคนอย่างนี้แหละมันตั้งใจมากพอมันไม่ได้ดั่งใจบางโตก็ นอยเลยนอยคือแบบขายแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยบางโตเป็นประมาณนี้แหละนิสัยบางโตคือไม่ได้ดั่งใจบางโตปล่อยออกเลย นะครับพอมันมีตอนนั้นที่บางโตปล่อยไอ้ต้นละ300 2ต้น500จำได้ไหมเพชรบ้านนารุ่นนั้น นั่นน่ะใครรับรุ่นนั้นไปอ่ะเกสร รู้สึกบางโตปล่อยออกไป200หรือ300ต้นมั้ง ลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะส่วนใหญ่จะแลบเกสรแลบทั้งหมดเลยนะครับแทบไม่มีเจ้าไหนและมีน้อยมากที่บอกว่าเกสรไม่แลบบังอะไรเงี้ย แทบจะไม่มีเลยน้อยมากนะครับแทบจะมีไม่ถึง10ต้นที่แลบที่ไม่แลบนะแล้วบางโตไม่รู้ว่าไม่แลบอ่ะไม่แลบตอนนั้นอ่ะตอนนี้มันแลบหรือยังเพราะว่าลูกค้าซื้อไปบอกดีมากลูกค้าก็พยายามทักมาบอกว่าบางโตบ้านนาไซส์กระถาง11นิ้วว่าขายเถอะ ขายมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยบางโตบอกบางโตไม่ขายแล้วเพราะว่าไม้มันหมดมันไม่มีแล้วอ่ะมันมีอยู่แค่นี้เองอันนี้เราพูดตรงมีแค่นี้เองซึ่งจะเป็น generation ที่จะขึ้นกระถางปี๊บต่อไปในข้างหน้านี่มีแค่เนี่ยไม่ถึง50ต้นเลยนะครับบางโตขายออกไปหมดขายรอบที่แล้วที่ขายไป200กว่าต้นอ่ะ 200-300 ต้นอ่ะ นะครับไปถึงท่านลูกค้าบอกว่า มันใช้ได้มันใช้ได้บางโตก็สบายใจ นะครับนี่ก็ใครจะเอาหน้าวังก็บอกบางโตแล้วกันนี่3ต้นพันนะนี่ใช่นี่ใช่เนี่ยนี่ใช่หมดเลยนี่หน้าวังหน้าวังดูได้เลยไม่ลงลายต้นนะใครจะเอาก็มองดูในคลิปแล้วกัน ก็แคปหน้าจอแล้วก็วงแล้วกันจะเอาต้นไหนก็นะครับเพราะลงลายต้นมันเสียเวลามันเคยลงไปแล้วแล้วก็ รีรอกันนะครับบางโตบางอย่างเนี่ยบางโตเป็นคนอย่างนี้แหละอย่าว่าบางโตเลยนี่ก็นี่ก็ราชินีนะเนี่ยนี่ นะครับนี่ ดูยังไงนี่กิ่งมันยืดแล้วก็ต้นมันจะขาวๆแล้วกิ่งมันจะย้วยมันไม่เหมือนนี่มันไม่เหมือนหน้าวังเห็นไหมหน้าวังมันจะกิ่งมันจะแน่นๆกว่ามันมองมันจะรู้ นี่ดูแตกปะการังตัวเก็บไว้ไอ้พวกแตกปะการังเนี่ยคือต้นนี้ แล้วก็ต้นนู้นนะครับสองต้นเนี้ยโหให้ลูกแจ๋วเลยไม่มีกิ่งเล็กเลยนะถ้าไอ้ต้น 3-4 ต้นนั้นก็จะประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าแตกเป็นปะการังอ่ะ ปะกาแตกอย่างเงี้ยมันจะเป็นต้นใหญ่กับต้นนู้นนะครับบางตัวไม่รู้ว่ามันต้นไหนแน่ นะครับเดี๋ยวดูใบอีกทีต้นเนี้ยใบมันจะออกฟ้าต้นนู้นใบมันจะเขียว นะครับถ้าแตกเป็นปะการังอันไหนใบฟ้าก็คือเป็นลูกของแม่นี้ นะครับแต่ถ้าเนี่ยเป็นลูกแม่นี้แต่ถ้าอันไหนมันแตกเป็นปะการังแล้วใบเขียวก็จะเป็นลูกของแม่นู้น นะครับพวกนี้มัน ไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่มันไม่ทิ้งแม่มันเลยนะเพราะว่ามันได้อายุอะนะครับเพราะนั้นแม่มันถ่ายทอด DNA มาเป๊ะเลย นะครับ เนี่ยดู โอ้บ้านนาต้นนี้ โอ้โห นี่โชว์ฟอร์มแล้วเห็นปะ นี่ดอกมันจะบานแล้วเกสรก็จะแลบเหลือน้อยแล้วเนี่ย บางโตได้แค่นี้บางโตภูมิใจแล้วดูดิ เหมือนแม่มันทุกประการนี่ นะครับ บางโตถึงบอกว่าอย่าต่อราคาบางโตเยอะเลยไม้กว่ามันจะได้ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ใช่ว่าไปจุ่มมาไปเดามาแล้วก็มามั่วๆบอกไม่ใช่ทุกอย่าง เป๊ะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบ้านนาเนี่ยอย่าต่อราคาบางโตเลยนะครับเพราะว่าบางโตกว่าจะได้ที่มันมาได้แบบเนี้ยเนี่ย พวกเนี้ยที่บางโตขาย 2,000 อ่ะมีลูกค้าต่อบางโตเป็นพันเลยนะต่อจะเอาต้นละพัน นะครับบางโตถึงบอกบางโตไม่ขายไม่รู้จะขายทำไมเนี่ยต้นที่16เนี่ยขาย 2,000 เนี่ยตอนนั้น พวกเนี้ยโดนต่อเหลือ1,000หมดอ่ะ บางคนจะเอา3ต้น3ต้นเท่าไหร่นะ3ต้น 2,000 ด้วย นะครับเพราะมันโหดเกินไปอ่ะนะครับ ถามว่าลูกค้าไม่รู้เหรอลูกค้ารู้ลูกค้าไม่ใช่ไม่รู้แต่จะต่อแล้วต่อแบบไม่คุยกันเลยอ่ะนะครับไม่คุยกันดีกว่า นะครับเพราะนั้นไม่ขายนะครับเนี่ยบางโตรอขายใหญ่ แล้วบางโตจะทำให้มันเป็นไม้ไซส์แบบกระถางขึ้นโชว์80เซนได้เลย นะครับเนี่ยบางโตเลี้ยงไม่เกินปี นะครับเดี๋ยวมันจะโชว์กระถาง80เซนได้เลยแล้วก็ราคาก็จะเป็นไปตามนั้นเนี่ยดู เนี่ยหน้าวังเนี่ยจะเต็ม2ปี๊บอีกแล้วเห็นไหมตอนขึ้นมายังไม่ใหญ่เนี่ยเลี้ยงกระถางก้นลึก ก็รอบนี้ก็ไม่คุยอะไรเยอะนะคือใครจะเอาต้นละพัน3ต้น 3,000 6ต้น 5,000 ก็ทักมาแล้วกันนะครับใครจะเอาตอญี่ปุ่นตรงสูงไอ้3ต้น 1,200 ค่าส่ง100ก็ทักมาแล้วกันใครจะเหมาไอ้ตรงนั้นมีอยู่5ต้นเนาะ ขอ 2,000 เนาะค่าส่ง100แถมอีกต้นหนึ่งก็เอามาแล้วกัน นะครับเพราะลูกค้าเขาก็เลือกไปแล้วแหละ <coughs> แล้วก็มาให้ดูตรงนี้ นี่เนี่ยบางโตสนใจต้นนี้แหละบางโตจะรอดูดอกนี่คือเพชรบ้านนานะแต่ทำไมต้นนี้มันนอนกิ่งมันนอนอย่างนี้เลยถามว่าใช่เหรอนี่ดูจำได้ไหมนี่ตรงกลางเมนขวาเมนซ้ายนี่เห็นป่ะเหมือนแม่มันจะมี3กิ่งเนี่ยเห็นไหมดูดีๆดิ แล้วดูใบเบยดิมันเหมือนแม่มันทุกอย่างแต่ทำไมกิ่งมันนอนอย่างนี้แล้วต้นมันออกไปในแนวแบบยักษ์เลยถ้าใครบอกเพี้ยนเออใช่กูรู้มันเพี้ยนแต่กูอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็ลงเลย มองโตว่ามันเป็นทรงเดิมๆโบราณกาลมันมากกว่า เพราะเพชรบ้านนามันอยู่ในที่ชาติพันธุ์เดิมมันก็คือเป็นยักษ์ชนิดหนึ่ง ซึ่ง มันอยู่ในที่สูงมาก จนใบมันไม่ต้องมาเก็บเกี่ยวไอน้ำอะไรมากมายแล้วก็ บางโตเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวคนก็จะหาว่ามึงเวอร์วังมึง คิดอะไรเข้าข้างตัวเองมันเพี้ยนก็บอกมันเพี้ยนแต่มันเหมือนแม่มันทุกประการเลยนะกิ่งแต่กิ่งแม่มันกิ่งใหญ่แต่ต้นนี้มันกิ่งนอน แต่ใบเบยกิ่งก้านเดี๋ยวดูดอกอีกทีนึงนะครับ บางโตก็ไม่รู้แหละนะครับเนี่ยแต่แม่มันคืออันนั้นแหละเพราะบางโตมีแม่เดียว <laughs> ไม่ได้มีหลายแม่ไม่ได้เอามาจากหลายที่มาที่เดียวนะครับต้นกำเนิดที่เดียวเพราะนั้นบางโตก็เลยมั่นใจว่าไม้บางโตมันใช้ได้เว้ย นะครับแล้วก็มีไม้จัดชุดเป็นคู่ คู่ละ500อ่ะค่าส่ง100นี่มีอีก4คู่นะเนี่ย คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3นี่ไอชุดเดิมตัดไปนะนี่คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4มีอีก4คู่นี้เท่าไหร่ 4,000 ใครเหมาทั้ง4ชุดเนี่ยโอ้ยโคตรจะคุ้มเลย4ชุดเนี่ยบังโตขอ 4,000 ใช่ไหม แถมแม่งอีกแถมต้นใหญ่ๆด้วยแถมทำไมต้นเล็กๆนี่ ไม่เอาไม่เอาแถมไซส์เดียวกันเดี๋ยวลูกค้าบอกแหมแถมไซส์เดียวกัน เดี๋ยวรอก่อนบังโตชอบอะไรที่มันแบบ แถมต้นนี้ไหมใหญ่ดีนี่ดูทรง กระถาง14พุ่มดีด้วย อ้าวแถมต้นนี้เลยโอ้ยหนักโอ้โหยกมือเดียวไม่ไหว นี่ไอ้4ชุดนั้นน่ะ 4,000 ค่าส่งก็เอามามันต้องไป2กล่องแน่นอน ค่าส่งเอามา300แถมต้นใหญ่ๆต้นนี้ กระถาง14โอ้โหแล้วพุ่มแม่งกินขาดเลยแถมต้นนี้ต้นหนึ่ง ใครจะเอาเนี่ยใครจะเอาเนี่ยไอ้4ชุดไอ้4คู่นั้นน่ะ4ชุดนั้นน่ะ2ต้น500ค่าส่ง100เนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ย มีอยู่4ชุดเนี่ยใครจะเอาทั้ง4ชุดเนี่ย 4,000 เอาค่าส่งมา300นี่แถมไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ให้ต้นหนึ่ง แถมเลยนะแถมเลย นี่ใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมาอันนู้นก็แถมไปแล้วใช่ไหมยักษ์ญี่ปุ่นมันมีกี่ต้นเนี่ย1 2โอ้ยอย่าแถมหลายอย่างเลยแถมหลายอย่างของตัวเข้าเนื้อเยอะว่ะ เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะให้แถมอะไรบอกแล้วกัน นะครับใครซื้อเยอะแถมไม่ใช่ซื้อต้นเดียวจะขอของแถมไม่เอานะ อย่างนั้นไม่ไหวบางตัวไม่มีกำไรอย่างเงี้ยบางตัวก็กำไรน้อยแหละแต่ว่า มันเป็นอะไรที่แบ่งๆกัน นี่ไซส์กระถาง6นิ้วใหญ่ๆโตๆมโหฬาร15ต้นพันดอกไม่ติดนะเอาถึงมันจะแทงตูมบางโตตีเป็นดอกไม่ติดเลย นะครับถึงมันจะแทงตูมเนี่ยไม่เกิน 3-4 วันมันก็แทงบานแล้วบางโตตีว่าไม่มีดอกนะครับ15ต้นพันค่าส่ง100ใครจะเอาทักมาไซส์กระถาง6นิ้วไม้บางโตไซส์กระถาง6นิ้วพอถอนขึ้นมาไปขึ้น8นิ้วนะครับลง6นิ้วเท่าเดิมไม่ได้นะ ไซส์กระถาง6นิ้ว15ต้นพัน เอาค่าส่งมา100มี2ชุดใครจะเอาทักมานะครับ นี่พวกไม้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวอันนั้นเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวรอให้คนเอาไอ้2-3ชุดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็มีลูกค้าใจดีสั่งมานะครับเพราะว่าบางโตแถมอย่างเงี้ยลูกค้าที่ซื้อไปขายที่ซื้อไปเลี้ยงชอบเลี้ยงปริมาณอย่างเงี้ยโอ้ยแต่มันก็เป็นปริมาณที่คุณภาพด้วยนะ เพราะว่าทุกต้นเคยลงขายรายต้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพมันต้องดีเนี่ยเอาใหม่เลยนะอันนี้5ต้นเนี่ยขอ 2,000 5ต้นเนี่ยขอ 2,000 นะครับค่าส่งเอามา100เดียวแถม นี่ แถมเลยดอกสวยด้วยนี่มีม่วงดำ มี ไอ้บานเย็นอมม่วงตัวนี้สีสวยเนี่ย นะครับมีแดงอุดมทรัพย์นี่ไอ้มีแดงไอ้ม่วงดอกกะกะแล้วก็มีไอ้ชมพูลูกไม้โอ้ยชุดนี้ลูกไม้เยอะ นะครับไม่มีชื่อไม่มีเสียงเรามีแค่เฉพาะที่บางโตนี่แหละมันมี5ต้นเนี่ยขอ 2,000 เอาค่าส่งมา100เดียวแถมต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ อะไรนะ4ชุดนี้ไอ้2ต้น500เนี่ยที่ต้นใหญ่ๆเลยที่ลูกค้าเห็นอยู่เมื่อคืนนะถอนมาแล้วใหญ่แค่ไหนอะใหญ่เบ้งเลยนะครับแต่ดอกมันยังไม่ค่อยมา1 2 3 4 4ชุดเนี้ยขอ 4,000 ใช่ไหมชุดละคู่ละ500เอ้ยไม่ใช่คู่ละ500 2 4ชุดเนี้ยขอ 2,000 ขออภัยคู่ละ500 1,200 4เนี่ย4ชุดเนี้ยขอ 2,000 เอาค่าส่ง300แถมต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นหนึ่ง นี่ดูของแถมมังโตเหอะ <laughs> แถมใหญ่เลย นะครับแล้วก็ อันไหนดีล่ะ2อย่างแล้วเนาะ อันนู้น15ต้นพันละ เอาอันนี้มาอันนี้อีก ใครจะเอาเนี่ย นี่ที่บางโตขายต้นละ300เนาะ เนี่ย อันนี้ที่บางโตขายต้นละ300นะเนี่ยดอกกำลังจะมาเลย ที่บางโตขายต้นละ300อ่ะอ้าวมา จัดแม่มอย่างนี้เลย นี่อึ๊บนี่6ต้นพัน6ต้นอย่างนี้นะ6ต้นพัน ขอค่าส่ง100นี่บอกเลยไม้เหมา6ต้นพัน ที่มันมี3เสียบ4เสียบเนี่ยนี่มันเป็นไม้แฟนซีนะกิ่งละสีนะนี่6ต้นพันเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวงง เนี่ย6ต้นอย่างเงี้ย1,000นะครับมีกี่ชุดอ่ะ1 2 3 4 5เนี่ย5ชุดเนี่ย นะครับ6ต้นพันค่าส่ง100อันนี้แถมไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำไรนะลูกค้ารู้อยู่เพราะบางโตขายรายต้นขายอยู่300นะ ดอกมันมาช้าดีนักนี่6ต้นพันค่าส่ง100ใครจะเอาชุดไหนแจ้งรายละเอียดมาบอกบางโตแล้วกันเอาตอญี่ปุ่นทรงสูง5ต้นแถม1ค่าส่ง100ก็บอก เอาไม้เนี่ย2ต้น500ไม้เหมา4ชุด แถมต้นใหญ่ต้นหนึ่งก็บอกนี่เอาไม้เหมา6ต้นพันค่าส่ง100ก็บอกนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ6ต้นพันค่าส่ง100นี่6ต้นนะจากต้นละ300นี่ขาย6ต้นพันค่าส่ง100มีอยู่5ชุดบอกใครรับแบบนี้หลายชุดนะจะเอาสัก 3-4 ชุดบอกบางโตเดี๋ยวบางโตแถมให้ นะครับของแถมบางโตไม่ต้องกลัวหรอกว่ามัน จะเล็กกว่ามันมีแต่เท่ากันหรือใหญ่กว่า ใครจะเอาสักมีกี่ชุดมี5ชุดเนี่ย มี5ชุดเนี่ยนี่ใครเอาทั้ง5ชุดนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ตอลีลาเล่นลากจะเป็นของท่านทันที1ต้นกระถาง16ด้วยอันนี้โคตรใหญ่เลย ใครจะเอาสัก5ชุดนั่นไหน6ต้นพันค่าส่ง100อ่ะรับ5ชุดแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นของท่านทันที เอาไปเลยแล้วดูดิลีลาลากกินขาดขนาดไหนเอาไปเลยมังโตให้ แถม แถมเลย แล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ตอทรงสูงนี่หว่าพวกนี้มันใหญ่มากเลยเนี่ยพวกนี้ต้นละ300ใหญ่จริงพวกนี้มันถอนมาแล้วใหญ่ เอานี่มันมาอยู่ตรงนี้ก่อนนี่ มา โอ้อันนี้จะเต็มกระถาง11อยู่แล้ว ตอทรงสูง ต่อทรงสูงญี่ปุ่นทรงสูงอันนี้มันคะสีนะคะสีไอ้พวกไม้เหมานี่จะคะสีนะไม่เน้นสี ต่อทรงสูงญี่ปุ่นทรงสูง อันนี้มันไซส์11นิ้วเนาะมันใหญ่เนาะมันไม่เหมือนไซส์8นิ้วเนาะ ไซส์8นิ้วมันขายอยู่ไซส์8นิ้วมันเท่าไหร่6ต้นพันเหมือนกันใช่ไหม นี่ดูดีดอก3ต้น500 7ต้นพัน ต่อทรงสูงโอ้โหไซส์นี้ไม่ต้องกลัว ขอ6ต้นพันเหมือนกันแล้วกันนะบางโตให้มากไม่ไหว6ต้นพันค่าส่ง100โอ้โห ดูดิ ตกต้นไม่ถึง200อ่ะนะครับเนี่ยเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้เท่าต้นละ500แล้วนะครับไอ้พวกต้นละ500ก็เริ่มต้นจากอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะพอมันใหญ่ก็เอาไปทำดอกเอา นะครับนี่6ต้นพันเหมือนกันค่าส่ง100เนี่ย ใครจะเอา2ชุดน่ะ นะครับบางโตให้14ต้นเลย ใครจะเอา2ชุดมันก็มีอยู่แค่ตรงนี้แหละนะครับนี่ใครจะเอา2ชุดบางโตให้14ต้นเลย14ต้นก็2ชุดก็ 2,000 เนาะค่าส่ง200ใครเอา2ชุดบางโตให้14ต้นเลยแจกนะครับแจกไม่รู้จะแถมอะไรให้เพราะว่าตอญี่ปุ่นมันต้องแถมตอญี่ปุ่นด้วยกันเนาะนะครับนี่ใครเอา2ชุดเดี๋ยวบางโตก็แถมให้2ต้นเลยนะครับเป็นให้14ต้น 2,000 เลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวบางโตจำไม่ได้เองนะครับเอาเท่านี้ดีกว่า นะครับเอาเท่านี้ดีกว่าอ๋อไอ้3ต้นพันค่าส่ง100นี่เดี๋ยวแป๊บนึง หาไม้แถมก่อนเดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะเอา นะครับนี่แถมแบบนี้เลยนี่3ต้นพันค่าส่ง100นี่เอาไปอีกต้นหนึ่งไป นี่3ต้นพันค่าส่ง100นี่แถมต้นนี้ไปต้นหนึ่งเนี่ย นะครับเดี๋ยวเอาหาอีกเอาต้นนั้นใหญ่ดี <coughs> ได้ไหมนี่ เอานี่ อุ้ย หยิบอย่างนี้ก็หนัก ไอ้นี่ ใหญ่ดีเนี่ยไอชุดนี้แถมต้นนี้ไปแล้วนะกิ่งก้านเยอะดีนี่3ต้นพันค่าส่ง100แถมต้นนี้ไปต้นหนึ่ง แล้วก็3ต้นพันชุดที่3นี่ค่าส่ง100นี่เอาไปอีกแถมอีกต้นหนึ่ง นี่ใครจะเอาทักมานะครับใครจะเอาทักมา ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ใครจะเอาอะไรแบบไหนก็บอกบางโตละเอียดหน่อยนะนี่เห็นปะมันไปหลายอย่างแล้วบางโตจำไม่ได้หรอกบางโตต้องพอลูกค้าถามเนี่ยบางโตต้องมานั่งไล่คลิปเอา นะครับบางโตจำไม่ได้หรอกบางโตไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับก็มีลูกค้านี่แหละ ใจดีช่วยสนับสนุน นะครับแล้วก็มีลูกค้านี่แหละบอก ขายอะไรไว้อย่างเงี้ยมันหลายอย่างบางโตลืมแล้วนะครับ บางโตต้องมานั่งทบทวนว่าบางโตขายอะไรตอนบางโตขายอะมันถึงไม่มีสคริปต์ไง บางโตมองเห็นเนี่ยอะไรที่มันพอที่จะลดให้ลูกค้าได้ให้ลูกค้ามีกำไรให้ลูกค้าบางเจ้าเขาเอาไปขายให้มีกำไรให้มันขายได้แล้วไม้บางโตการันตีอย่างหนึ่งคือมันสมบูรณ์แบบ แค่มันขาดดอกบางโตรำคาญเรื่องดอกเนี่ยแหละบางโตจะตัดใจใช้ปุ๋ยเคมีหลายรอบแล้วนะ แต่บางโตโดนคัดค้านถ้าบางโตทำธุรกิจจริงๆบางโตสาดปุ๋ยเคมีแล้วป่านนี้บางโตขายได้ต้นละ300-400มีกำไรเยอะแยะแล้ว แต่ว่าพอเช้ามาบางโตเห็นนกเห็นอะไรเห็นแมลงเห็นอะไรมันใช้ไม่ได้ บางโตแบบทำไม่ได้อะเพราะว่าพอใช้ปุ๊บนกมันจะหายไปหมดเลย แมลงมันจะตายทุกอย่างมันจะตายนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี่ยมันจะ มีอะไรอ่ะไอ้เคมีอ่ะสารเคมีที่จับขั้ว ดอกจะไม่เน่าขั้วดอกจะไม่เสียไม้ดอกจะทนเนี่ย แล้วบางโตก็อยากจะให้นะเพราะมันทำให้บางโตไม้บางโตมันเห็นดอกแต่เนี่ยดูดิ เนี่ยนกมาทำรังอยู่อย่างเงี้ยให้มีลูกอย่างเงี้ยเนี่ยนกกระจอกตัวเล็กๆมาหาแมลงกินอย่างเงี้ยนกอะไรตัวใหญ่ๆมันบินมาอย่างเงี้ยบางโตมองแล้วบางโตทำไม่ได้บางโตก็ กินประหยัดประหยัดแล้วกันนะครับแล้วก็บอกถ้าลูกค้าไปตามจริงแล้วกันว่าไม้บางโตไม่ได้อัดปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบไม่ได้เร่งดอกด้วยสารเคมี นะครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเพราะนั้นเนี่ยบางอย่างมันจะไม่สวยเลิศเลอเหมือนชาวบ้านเขาหรอก แต่บางโตอยากให้เห็นถึงธรรมชาติที่มันอยู่ตรงเนี้ยเห็นใจบางโตเหอะบางคนชอบบอกว่าโอ๊ยดอกไม่ค่อยมีจะขายยังไง ก็มันก็ขายอย่างนี้แหละก็มีลูกค้าเข้าใจบางโตแล้วก็ซื้อไป พอซื้อไปแล้วมันก็ได้ความสวย อย่างที่ลูกค้าต้องการรับรองครับชวนชมบางโต สวยจริงสวยทนสวยนานชวนชมบางโตเลี้ยงง่ายใจยาก จำคอนเซปต์นี้ไว้เลยครับชวนชมบางโตเลี้ยงง่ายตายยากชวนชมบางโตสวยจริงสวยทนสวยนานสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับ Line at Little Garden Line at Little Garden นะครับข้างบนใน YouTube Facebook อยู่ข้างบนข้างล่างนี่แหละมีแอดนำหน้านะครับสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงนี่8 7 6 5 4 แล้วก็2นะครับยังอยู่ ใครจะเหมาทักมาเด้อเดี๋ยวแถมต้นใหญ่ๆให้อีก นี่ใครจะเหมาทักมาเด้อนะครับ3ต้นพันค่าส่ง3ต้น1,200ขออภัยต้นละ500 3ต้น1,200อันนี้ต้นละ500 3ต้น1,200ค่าส่ง100มีกี่ต้นเนี่ย4มี6ต้นเอง มี6ต้นเองใครจะเอาทั้ง2ชุดก็เดี๋ยวหาต้นใหญ่ๆแถมไม่สักต้น อ่ะใครจะเอาทั้งเนี่ยใครจะเหมาเนี่ยมีอยู่6ต้นเนี่ยเอาแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ไปต้นไหม หรือแดงอุดมทรัพย์นี่กิ่ง3กิ่งนี่ไปต้นนึงเนี่ย ใครจะเอานะครับหรือถ้าไม่เอาก็บอกบางโตแล้วกันบอกว่าอยากได้ต้นใหญ่ๆอยากได้แบบนี้เหมือนกันก็หนีบางโตให้ต้นใหญ่ๆต้นนี้ต้นนึงใครจะ เอาไอ้6ต้นเนี่ยไอ้2 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับใครเหมายกเซตเนี่ย มันเท่าไหร่อ่ะ6ต้นมัน 2,400 ค่าส่งก็200ใช่ไหมนี่แถมมันนี่ไปต้น ต้นใหญ่ๆใครจะเอาทักมา อันนี้มันแถมของอะไรอ่ะ อันนี้คือไอ้คู่ละ500มีอยู่4ชุดใช่ไหมเนี่ยไอ้ชุดละ500 2ต้น500นี่ ใครเอาทั้งหมดเนี่ยแถมต้นนี้ค่าส่ง300ส่วนไอ้ตอญี่ปุ่นทรงสูงก็ใครเอาทั้ง6ต้นตรงเนี้ย ก็แถมไอ้ต้นใหญ่นี่ต้นนึง นะครับส่วนนู้นมีอยู่5ต้นใครเอาทั้ง5ต้นนั้นก็แถมต้นตอญี่ปุ่นต้นทรงสูงดอกแปลกๆให้ต้น ไอ้ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วที่เคยขายต้นละ300ก็6ต้นพัน เนี่ยตัวละ300ไม่ขายขาย6ต้นพันค่าส่ง100ดอกไม่มีขายแม่งถูกๆเลยต่อญี่ปุ่นทรงสูงนะเหมือนกัน6ต้นพันใครสั่ง2ชุดให้14ต้น 2,000 มีค่าส่งนะค่าส่งชุดละ100นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับอยากขายช่วยบังโตซื้อหน่อยนะครับคือบางโตยอมรับเลยรายได้มันลดลงเพราะว่าดอกมันน้อย นะครับลูกค้าซื้อต้นไม้บางโตพอบางโตบอกว่าดอกมันไม่มาลูกค้าบอกมันรออีกนานไหมมันรออีกเป็นเดือนจนกว่าอากาศมันจะไม่เป็นแบบเนี้ยเนี่ยอากาศมันสวิงเห็นไหมดูเนี่ยจริงๆแดดมันต้องเปรี้ยงดูดิเนี่ยมันเป็นตอนเช้ามันเหมือนฝนตกเลยน้ำค้างลงเหมือนฝนตกเนี่ยแล้วแดดก็ไม่มีเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันดอกมันไม่มาหรอกครับความร้อนมันไม่ได้ นะครับแต่ตรงอื่นตรงบ้านท่านลูกค้าบางที่อ่ะมันไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาไม้จะดอกบานมาดีเพราะไม้บางตัวต้องพูดเลยด้วยความสัตย์จริงเลยคือมันเซ็ตไปจนพร้อมมาก มันเขาเรียกว่าอะไรต้นมันเบ่งเต็มที่เนี่ยดูใบดิ ดูใบดิใบหนาดูดิกระดูกใบหนาต้นเขียวปีนี่รากเลิกแน่นเต็ม นะครับรอแค่ดอกเท่านั้นเอง รอแค่ดอกเพราะอากาศแบบเนี้ยอากาศเขาเรียกความชื้นในอากาศมันเยอะอากาศมันไม่ร้อนแรงอ่ะดอกมันมาเนี่ยขนาดต้นใหญ่ๆดอกยังมาไม่ดีเลยเนี่ยมันสลัดดอกหมดอ่ะมีแต่ใบ นะครับเนี่ยสลัดดอกหมดดูเพชรบ้านนาดิเห็นปะมันสลัดหมดแหละนะครับออกแต่ใบ นะครับเนี่ยจริงๆหน้าเนี่ยมันต้องดอกพรึบเลยนี่มาแค่นี้แหละ นะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่ง ใช้ก็อะไรนะ Golden Flower นะครับมันก็สู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้หรอกนะครับก็ต้องยอมรับว่าปุ๋ยชีวภาพมันจะไปสู้ปุ๋ยเคมีได้ยังไงอันนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่องจริง นะครับอ้าวนี่1,000ค่าส่ง100ใครจะเอาทักมา ชอบก็ทักมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลาม วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ